เอาครับสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาสิไปที่หลักหน่วยบน ห้า ตัว สอง สูตรนะครับ หน่วยบน สอง ตัวห้าสูตรสองหน่วยบน ห้า ตัว สอง สูตร ในสูตรนี้นะครับ เทียบชนกันนะครับ อันนี้เป็นสูตรเรียงแต้มทั้งหมดทั้ง สอง สูตรเลยนะครับ สูตรที่ หนึ่ง ก็เรียงแต้ม สูตรที่ สอง ก็เรียงแต้มนะครับ แล้วก็เอามาเทียบใส่กันนะครับ เอามาเทียบใส่กันนะครับตัวที่ชนที่อยู่ตรงนี้นะครับเนาะบางงวดก็ชนมา สี่ ตัวนะครับ บางงวดก็ชนมาตัวเดียวนะครับ บางงวดก็ชนมา สอง ตัว บางงวดก็ชนมา สาม ตัวนะครับ บางงวดก็ชนทั้ง ห้า ตัวเลยนะครับ นะครับเนาะ บางงวดก็ชนมาทั้ง ห้า ตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็บางงวดก็ชนมานะครับที่ สาม ตัว สอง ตัวนะครับ ห้า ตัวนะครับ แล้วก็ สี่ ตัว สี่ ตัว สี่ ตัว สอง ตัว สาม ตัว ห้า ตัวนะครับ ชนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ สี่ ตัว สี่ ตัวนะครับสำหรับในเลขชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราเสียเบิ่งในงวดนี้เนาะว่าจะออกมาในรูปแบบใดนะครับผมแล้วนะครับเนาะในสูตรนี้เราใช้สูตร ห้า ตัวนะครับ เราใช้สูตร ห้า ตัว สอง สูตร มันมีอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตร สาม ตัวไอ้สูตร สี่ ตัว แต่สูตร สี่ ตัวนี้ก็มาทุกงวดแต่เราไม่ใช้นะครับ เพราะว่า มันก็ยังไงล่ะนะครับเนาะนะครับ มันก็น้อยตัวแหละก็ว่าได้นะครับ มันน้อยตัวเราก็เลยบ่ค่อยมั่นใจนะครับ มันมี สาม สูตรแต่ในงวดที่ผ่านมาได้ สี่ ตัวก็มาเหมือนเดิมนะครับ ในสูตร สี่ ตัวในหลักหน่วยสูตรที่ สาม สี่ ตัวนะครับ นะครับเนาะ นะครับแล้ววันที่นี้นะครับในเลขสูตรนี้ถ้าชนแล้วก็จะมาที่หลักหน่วยนะครับเล็งไปที่หลักหน่วยบนนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในเมื่อวานนี้นะครับอ่าเมื่อวานนี้เนาะนะครับผมแอดก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดหนองคายนะครับ อ่าไปกับรวมทั้งคณะเพิ่นนั่นแหละในการเดินทางไปครั้งนี้ก็ไปเที่ยวนั่นแหละนะ <laughs> ไปเที่ยวนะครับไปเที่ยว แต่ว่านะครับธุระที่ไปก็คือไปลอยอังคารนะครับนะลอยอังคารอยู่ที่วัดหายโศกนะครับ วัดหายโศก จังหวัดหนองคายนะครับนะนะครับ วัดหายโศกในสีอยู่ริมโขงเลยนะครับเนาะแล้วก็เพิ่นก็มีการบริการ ลอยอังคารนะครับเนาะผู้ใดสิไปลอยอังคารนะครับ ในทัวในเขตใกล้ๆนะครับ ในเขตจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็จะไปลอยอังคารที่นั่นนะครับเนาะเพราะว่าที่นั่นนะครับ จะมีพระธาตุอยู่กลางน้ำนะครับเนาะมีพระธาตุอยู่กลางน้ำอยู่กลางอยู่กลางแม่น้ำโขงนะครับ มันโผล่ขึ้นมากลางแม่น้ำโขงนะครับ ในช่วงหน้าแล้งก็สิเห็นหลายนะครับ อาจจะโผล่ขึ้นมาประมาณถึงเมตรสองเมตรนะครับ โผล่จากน้ำขึ้นมานะครับช่วงหน้าแล้งเนาะแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเลยน้ำขึ้นนะครับเนาะน้ำขึ้นน้ำไหลมันก็สิเห็นอยู่พอมุมใหม่มุมใหม่ประมาณคืบหนึ่งนะครับเนาะ จะเห็นพระธาตุอยู่ประมาณหนึ่งคืบนะครับ ที่อยู่กลางแม่น้ำโขงนะครับเนาะ ก็จะไปลอยอยู่ตรงนั้นนะครับก็ระยะทางนะครับก็ จากวัดหายโศกนะครับนั่งเรือไปประมาณสี่กิโลนะครับ สี่กิโลนะครับนะครับ นั่งเรือลงทางใต้นะครับนั่งเรือลงทางใต้สี่กิโลเมตรนะครับก็จะถึงพระธาตุนะครับพระธาตุอยู่กลางแม่น้ำโขงนะครับไปลอยอังคารอยู่ตรงนั้นนะครับอังคารก็คือขี้เถ้านะขี้เถ้ากระดูกนะครับของ หลวงพ่อเจ้าอาวาสนี่แหละนะครับเนาะไปกับทาง พวกทายกทายกวัดเพิ่นนั่นแหละนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนาะนะครับเฮาสิมาที่หลักหน่วยบน ห้าตัวสองสูตร การเดินของตัวเลขในชุดนี้นะครับในสูตรที่หนึ่งจะมีเลขห้าตัวเรียงแต้มสูตรที่สองมีเลขห้าตัวเรียงแต้มกันไปห้าตัวนะครับ เอามาเทียบชนกันแล้วนะครับมันจะชนกันที่ งวดไหนมันชนห้าตัวก็จำเป็นนะจำเป็นเนาะงวดไหนมันชนน้อยตัวก็โอเคหน่อยนะครับจังหวะนี้นะชนสี่ตัวนะครับชนกันมาที่สาม สี่ ห้า หกนะครับสาม สี่ ห้า หก สาม สี่ ห้า หกก็สาม สี่ ห้า หกนี่นะครับเนาะนะครับแล้วตัวที่มาก็คือสามนะครับสามตัวนี้มาที่หลักหน่วยบนนะครับตัวนี้ นะครับงวดต่อมานะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งชนเจ็ดตัวเดียวนะครับชนเจ็ดตัวเดียวก็ได้เจ็ดตัวเดียวนะ ชนตัวเดียวมาไหมมานะครับนี่นะครับมาหก แปด เจ็ดเนี่ยมาที่เลขเจ็ดชนตัวเดียวงวดต่อมาชนสองตัวเจ็ดกับแปดก็มาที่เลขเจ็ด นี่นะครับ งวดต่อมาชนสามตัวแปด เก้า ศูนย์นะครับมาที่เลขแปด ในหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับชนห้าตัวเลยเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะมาที่เลขเก้าเนาะ ชนกันมาถึงห้าตัวเลยนะครับมาที่เลขเก้านะครับ งวดต่อมานะครับชนห้าตัวอีกนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก นะครับมาที่เลขสองนะครับ นะครับสาม ห้า สองนะครับ นะครับ งวดต่อมานะครับชนกันสามตัวสอง สาม สี่ ก็มาที่เลขสองนะครับ ในหลักหน่วยนะครับ สาม เก้า สองงวดต่อมานะครับชนกันสองตัวหกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ดได้หกกับเจ็ดมาที่เลขหกนะครับ มาที่เลขหก นะครับ นี่ครับเนาะงวดต่อมานะครับ ชนกันห้าตัวอีกเลยนะครับสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับชนกันทั้งห้าตัวเลย ตัวที่มาคือสี่นะครับ สี่นะครับสอง สาม สอง สี่ นะครับงวดต่อมาชนสี่ตัวสอง สาม สี่ ห้า มาที่เลขสองนะครับ แปด ห้า สอง นะครับ งวดต่อมานะครับชนกันสี่ตัวอีกแล้วนะครับสาม สี่ ห้า หก มาที่เลขห้านะครับ ในหลักหน่วยนะครับที่เลขห้านะครับ นะงวดต่อมานะครับ ชนกันสี่ตัวนะครับหก เจ็ด แปด เก้า ตัวที่มาคือหกนะครับหกชนสี่ตัวนะครับ มาหก งวดต่อมานะครับชนสองตัวหกกับเจ็ด ชนหก หก เจ็ด หก เจ็ดชนสองตัวนะครับ ได้สองตัวก็มาที่เลขหกอีกนะครับ หก สี่ หกนะครับ งวดต่อมาชนสามตัวแปดเก้าศูนย์นะครับ มาที่เลขแปดนะครับเก้าเจ็ดแปดมาที่เลขแปดนะครับ เก้าเจ็ดแปดนะครับ งวดต่อมานะครับชนกันห้าตัวเลยนะครับ สามสี่ห้าหกเจ็ด ชนกันสามตัวห้าตัวเลย นะตัวที่มาคือหกนะ หก งวดต่อมานะครับชนกันสี่ตัวเจ็ดแปดเก้าศูนย์ มาที่เลขแปดนะ ในหลักหน่วยนะครับ งวดล่าสุดเนี่ยครับชนกันสี่ตัวนะครับห้าหกเจ็ดแปด ตัวที่มาคือห้านะครับ ตัวที่มาคือห้านะครับสองสูตรนี่นะครับชนกัน น้อยตัวนี่น้อยมากนะครับเนาะเออนะครับแต่มันจะชนสี่กับห้าเนี่ยเยอะนะครับเนาะเออสามสี่ห้าเนี่ยเยอะนะครับสองก็น้อยนะครับมีงวดเดียวที่ชนตัวเดียวคือเลขเจ็ด เอานะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้ นะครับเราจะไปที่สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งตัวนี้นะครับไปสูตรที่หนึ่งนะครับ นะครับนี่ก็คือสูตรที่หนึ่งนะครับ นะครับ ห้าตัวนะครับไม่ใช่สี่ตัวนะห้าตัวนะครับ ห้าตัวนะครับ เรียงแต้มไปเลยนะครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับเนาะก็มาที่สามนะการประมวลผลนะครับ การประมวลผลใช้ หลักหมื่นสองครั้งนะครับหลักหมื่นสองครั้ง หลักแสนสองครั้งแปดแปดเป็นหกนะครับสิบหน่วยเก้าสี่เก้าสี่นะครับแล้วก็สิบล่างห้าห้าเป็นศูนย์หนึ่งเก้านะครับร้อยร้อยหนึ่งหน่วยหนึ่ง หนึ่งเก้านะครับ สิบสองหน่วยสิบร้อยสองสิบสองห้าสามห้าสาม นะครับหน่วยสามก็หนึ่งสองครั้งได้สอง สิบครั้งที่สี่ก็ห้าสามสิบห้าได้ห้าบวกเก้าคงที่ หกบวกเก้าก็จะเป็นห้าห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกเก้าได้เก้าเก้าบวกห้าเป็นสี่บวกสามเป็นเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสี่สี่บวกเก้าได้สามสามสี่ห้าหกเจ็ดมาที่เลขสามนะครับก็จะเดินแบบนี้นะมาเลขเจ็ดมาเลขเจ็ดนะมาแปดมาเก้านะครับมาสอง มาห้านะครับ แล้วก็มาที่หกนะครับ แล้วก็มาสี่นะครับมาสองมาห้ามาหก มาหกมาแปดนะครับมาหก มาเก้านะครับเอามาแปดนะครับไม่ใช่เก้าแปด มาแปดนะครับมาแปด นะครับมาแปดนะครับ แล้วก็มาห้าในงวดล่าสุดสำหรับงวดนี้นะครับเนาะสำหรับงวดนี้ นะครับการประมวลผลนะครับใช้ หลักแสนสองครั้งนะครับ หลักแสนก็คือเลขสี่นะครับ เลขสี่นะครับสองครั้งก็จะเป็นแปด นะครับสิบบนโดยบนสี่ห้า สี่ห้านะครับ แล้วก็สิบล่างสองครั้งก็เลขสามสองครั้งเป็นหกได้หกครับ แล้วก็ร้อยหนึ่งหน่วยหนึ่งก็หกสอง หกสองนะครับ แล้วก็ร้อยสองสิบสองก็คือสองสี่สองสี่นะร้อยสองสิบสองสองสี่ สองสี่นะครับ หน่วยสาม สองครั้งก็คือเลขเก้า สองครั้งเป็นแปดนะครับ สิบครั้งที่สี่ก็คือเลขเก้าเลขสาม สามครั้งเป็นเก้า เลขเก้าบวกเก้าคงที่นะครับบวกกันเลยนะครับแปดบวกสี่เป็นสองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสี่ สี่บวกเก้าได้สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้าตัวนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ นะครับในสูตรที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่ง ได้ไปที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ต่อไปนะครับสูตรที่สองนะครับไปที่สูตรที่สองนะครับ ในสูตรที่สองก็คือตัวนี้นะครับ สูตรที่สองนะครับตัวนี้ ก็เป็นหน่วยบนห้าตัวนะครับ นะครับสูตรที่สองตัวนี้นะครับ มันก็จะเดินอยู่ในประมาณทัก สอง สาม สี่นี่ครับแต่เราเดินไปห้าตัวเลยนะครับเป็นสูตรมาตรฐานไปเลยก็คือเป็นห้าตัวแต่ปกติแล้วนะครับมันจะมาสาม สี่ตำแหน่งนี้ ส่วนมากนะครับ นะครับมาสี่ตำแหน่งเนี่ยส่วนมากนะครับสี่ตำแหน่งนี้ นะครับเนาะ สูตรนี้ตำแหน่งนี้ยังไม่มานะครับยังไม่มาแต่เรา เดินไปห้าตัวเลยเพราะว่ามันเป็นสูตรห้าตัวนะครับ มันเป็นห้าตัวเนาะการประมวลผลนะครับใช้หลักแสนสองครั้งก็คือเลขแปด สองครั้งเป็นหก หลักแสนเลขหนึ่งนะครับหลักพันเลขแปด สองครั้งเป็นหก หน่วยครั้งที่หนึ่งเลขเก้า สิบสองหน่วยสอง สามกับศูนย์นะครับ แล้วก็ร้อยสามหน่วยสามก็เจ็ดกับหนึ่งนะครับแล้วก็ร้อยสี่หน่วยสี่ก็เป็นหก หกนะครับแล้วก็บวก เจ็ดคงที่นะครับเจ็ดคงที่เดินเรียงแต้มไปห้าตัวนะครับหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสามบวกเก้าเป็นสอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดได้สอง สองบวกหนึ่งเป็นสามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกหก เป็นห้า ห้าบวกเจ็ดได้สอง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวที่มาก็คือสามนะสาม นะครับ สาม นะ งวดต่อมานะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะมาที่เลขเจ็ดในหลักหน่วย งวดต่อมาเจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็มาเจ็ดอีกนะครับเจ็ด นะครับงวดต่อมานะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะมาที่เลขแปด นะครับ งวดต่อมานะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับมาที่เลขเก้า งวดต่อมาสองสามสี่ห้าหกก็มาที่เลขสอง งวดต่อมาศูนย์หนึ่งสองสามสี่มาที่เลขสองนะครับ งวดต่อมาหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์มาที่เลขหก งวดต่อมาสองสามสี่ห้าหกนะครับมาที่เลขสี่ งวดต่อมาหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับก็มาที่เลขสอง งวดต่อมาสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับมาที่เลขห้า นะครับงวดต่อมาห้าหกเจ็ดแปดเก้ามาที่เลขหก นะครับ งวดต่อมาหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์มาที่เลขหก งวดต่อมานะครับหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์มาที่เลขแปด งวดต่อมานะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดมาที่เลขหก งวดต่อมานะครับหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์มาที่เลขแปด งวดต่อมานะครับงวดล่าสุดในเลขสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับมาที่เลขห้านะครับ ในหลักหน่วยนะครับเนาะ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะนะครับสำหรับในงวดนี้ การประมวลผลนะครับ ไปที่หลักแสนสองครั้งก็คือเลขสี่สองครั้งเป็นแปดได้แปดนะครับ หลักพันเลขห้า หลักหมื่นหลักแสนหลักหมื่นเลขห้าหลักพันสองครั้งก็คือเลขแปดสองครั้งเป็นหก เลขหกนะครับแล้วก็หน่วยครั้งที่หนึ่งเลขสอง นะครับแล้วก็สิบสองหน่วยสองก็คือสี่กับสอง สี่กับสองนะครับ สี่กับสองนะครับ แล้วก็ร้อยสามหน่วยสามก็คือสามเก้า สามเก้านะครับ สามเก้าแล้วก็ร้อยสี่หน่วยสี่ก็คือสองเก้านะสองเก้า สองเก้าบวกเจ็ดคงที่นะครับบวกกันเลยนะครับแปดบวกห้าเป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้าบวกสองเป็นเจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวก หนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดนะได้เจ็ดนะครับ ได้เจ็ดนะครับแปด เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับในสูตรที่สองเอาเทียบเลยนะครับ นะครับในสูตรที่สองนะครับ เจ็ด แปด เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วนะครับมันจะชนตัวเดียวก็คือเจ็ด ชนตัวเดียวเจ็ดนะครับ เจ็ด ในงวดนี้นะครับชนตัวเดียวนะครับ นะครับเหมือนงวดที่สองงวดที่สองก็ชนตัวเดียวก็คือเจ็ด ชนตัวเดียวเจ็ดนะมาเจ็ดนะครับหกแปดเจ็ด งวดนี้ชนเจ็ดตัวเดียวนะครับเจ็ดตัวเดียวเนาะเพราะนั้นนะครับในหลักหน่วยนะครับในหลักหน่วยบนนะครับ ในหลักหน่วยบนของเรามีเจ็ดไหมนะครับในหลักหน่วยบนนะครับ มีเจ็ดนะครับ ในในหลักหน่วยบนมีเจ็ดนะครับ มีเจ็ด นะครับเพราะว่าตัวนี้มันได้เจ็ดตัวเดียวนะครับชนเจ็ดตัวเดียวนะครับ หลักหน่วยชนเจ็ดตัวเดียว นะครับมีเจ็ดด้วยนะครับตัวนี้ เพราะฉะนั้นนะครับหลักหน่วยไปที่เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับในการเทียบชนนะครับในเลขสูตรนี้เดินยาวต่อเนื่องนะครับเดินยาวต่อเนื่องเลยนะครับชนแล้วก็มานะครับตัวชนนะครับชนมางวดนี้ชนตัวเดียวนะครับปกติจะชนสาม สี่ ห้าตัวเลยนะครับงวดนี้ชนตัวเดียวคือเลขเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในหลักหน่วยบนงวดนี้เจ็ดตัวเดียวนะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาหลักสิบแล้วก็หลักร้อยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ